สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากนะครับและผมเนี่ยตื่นเต้นมากที่อยากจะพาทุกคนมาลองใช้งานดูนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Vite นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็น Next Generation Front End Tooling เลยนะครับซึ่งมันมีความน่าสนใจหลายอย่างมากที่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาดูในวิดีโอนี้นะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Website vitejs.dev นะครับ โอเค พอทุกคนเข้ามาที่ Website ก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีโลโก้ Vite นะครับ เขียนบอกว่า Next Generation Front End Tooling นะครับผม แล้วก็มาดูด้านล่างตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้ผมมีความสนใจในเจ้า Vite อย่างมากนะครับ เพราะว่าพอผมอ่าน 2 ตัวนี้ครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาลองทันทีครับ ตัวแรกก็คือ Instant Server Start นะครับ ตรงเนี้ยทุกคนน่าจะเคยเจอกันก็คือ เวลาทุกคนติดตั้งproject React หรือว่า Vue อะไรก็ตามนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยทำการ start project นะครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างหลายวิอยู่นะครับ แต่กับตัว Vite เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ start ทันทีเลยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ต่อไปก็คือ Lightning Fast HMR นะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงโค้ดเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับ ต่อไป Rich Features นะครับ ก็คือมีการ support อะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่น TypeScript JSX CSS แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ Optimize Build นะครับ Universal Plugins แล้วก็ Fully Typed APIs นั่นเองนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ ผมจะพาทุกคนมาติดตั้งเจ้าตัว Vite กันนะครับ โอเค ก็อันดับแรกครับ ให้ทุกคนมาที่ Get Started นะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งเนี่ย เราจะต้องมาทำความรู้จักกับ Vite ก่อนใช่ไหมนะครับ เผื่อว่าบางคนเนี่ยสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ VITE Vite นะฮะ ตรงเนี้ยเป็นคำของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งแปลว่า fast นะครับ ก็จะอ่านออกเสียงว่า Vite นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันอ่านว่า Vite นะ แต่มาดูใน document ตัวนี้ก็ตามนี้ครับ อ่านว่า Vite นะครับ Vite เนี่ยเป็น build tool นะครับ build tool ก็คือมันจะเป็นเครื่องมือสร้างนะ ถ้าแปลตรงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะทำการสร้างโปรแกรมของเราโดยอัตโนมัติจาก source code นั่นเองที่เราเขียนนะครับ ซึ่ง Vite เนี่ยเขาจะให้เรื่องของความเร็วแล้วก็ความเบานะครับในการ พัฒนานะครับประสบการณ์พัฒนาสำหรับ Modern Web Project นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ก็คือจะมี Dev Server นะครับ ก็ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือจะเป็น Hot Module Replacement นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า extremely fast เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเร็วจริงหรือเปล่านะครับ 2 ก็คือ build command ที่จะทำการ bundle โค้ดของเราด้วย roll up นะครับ ก็จะมีการตั้งค่ามาให้เลยนะครับ pre-configured นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับของพวก static asset ต่างๆ ให้เรานะครับ ก่อนที่เราจะเอาขึ้น production นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆตามนี้นะครับทุกคนอ่ะทีนี้ครับมาดูวิธีการติดตั้งนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้ง Node.js ก่อนนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง npm ได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ฮะ เรามาดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีคำสั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราใช้ npm เวอร์ชัน7 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะใช้คำสั่งนี้นะ ทีเนี้ยเราสามารถกำหนด template ได้ครับว่าเราจะใช้เป็นVue เป็น React นะครับ เป็น Preact เป็น Svelte อะไรแบบนี้นะครับ ก็มาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนเปิด Terminal ขึ้นมา ผมจะ cd เข้าไปที่ desktop นะครับเดี๋ยวผมเช็คเวอร์ชัน npm ของผมก่อนนะครับ พิมพ์ npm -v นะครับ โอเค ตอนนี้ผมใช้ npm เวอร์ชัน7.12.0 นะครับ ก็น่าจะต้องใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ตามได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการพิมพ์นะครับ npm init vite @latest นะครับ ตามด้วยชื่อของแอปของผมนะ ผมก็จะเอาเป็น my react app นะครับ แล้วก็ dash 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 นะครับ template แล้วก็ react นั่นเองนะครับ ตามนี้นะครับทุกคน แล้วก็กด enter ได้เลยปุ๊บ โอเค ทีนี้เขาจะถามนะครับว่า need to install the following packages นะครับ create vite latest นะครับ โอเค ผมจะ y ไปนะครับ พิมพ์ y กด enter นะครับ ทีนี้ผมจะ cd เข้าไปที่ folder my react app นะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำการเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับปึ๊บ โอเค หลังจากเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ทุกคนต้องทำก็คือเราจะต้องทำการใช้คำสั่ง npm install ในการติดตั้งพวก dependency ต่างๆ มันจะทำการสร้างโฟลเดอร์ node modules ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็มาติดตั้งกันใช้คำสั่ง npm install นะครับ กด enter ไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ติดตั้งนะครับในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ node modules นะครับเพิ่มขึ้นมาตามนี้ฮะ ทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาที่ Vue นะครับ แล้วก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ตามเมื่อกี้ที่ผมเนี่ยพาทุกคนดูที่ Website ใช่ไหม เขาบอกว่าในการ start project นะครับ มันจะทำได้ไวมากนะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ ก็เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ npm run dev นะฮะ มาดูว่าจะไวขนาดไหนนะครับ โอเค มาใช้คำสั่งนะครับ npm run dev นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น React นะ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ มันจะรอสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานมากนะ ไม่ถึงนาทีนะครับ แป๊บหนึ่งอะแต่ว่าก็รู้สึกนานอยู่นะครับ แต่ทีนี้มาดูว่า Vite จะทำได้ไวขนาดไหนนะครับ กด enter ไปปุ๊บ ได้แล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ready in 577 millisecond โอ้โห เร็วมากนะครับ บอกเลยเร็วมากเห็นไหมนะครับ ทีนี้อ่ะเราก็สามารถคลิกมาที่localhost port 3000 ได้เลยนะครับปึ๊บ เร็วมากนะครับ เร็วจริงๆ <laughs> นะครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเกิดความสนใจมากๆ แล้วว่าเออ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้เป็น build tool ตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็คือเราสามารถสร้างเป็นตัวไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Vanilla ที่มีการเขียน TypeScript นะครับ Vue Vue.js React React TS Preact Preact TS Lit Element นะครับ Svelte ตามนี้นะที่เขา support อยู่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ VS Code นะครับ จะเห็นได้ว่าก็เมื่อกี้ตามที่ผมพิมพ์คำสั่งเสร็จนะครับ ก็มาทันทีเลยนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองการ reload นะ ลอง hot reload ดูนะครับ ที่เขาบอกว่าตรงนี้ฮะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนะครับ เขาจะมี extremely fast hot module replacement นะครับ ก็คือ hot reload นะครับ มาลองดูกันนะ เดี๋ยวผมจะมาที่โฟลเดอร์src นะครับ แล้วก็ app.jsx นะครับ โอเค ผมจะลองทำการสร้างนะครับ element อะไรสักตัวหนึ่งขึ้นมาอย่างเช่นผมจะมี h1 นะครับ ผมจะเขียนว่า hello world โอเคนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ทีนี้ลองมาลองลบดู โอ้ เร็วนะครับ ทันทีเลยอะ่ะ เห็นไหมเร็วนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปลองมาดึงข้อมูลดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ import use effect มานะครับ จากนั้นนะครับผมจะมีการสร้าง state ขึ้นมาชื่อว่า data แล้วกันนะครับ set data แล้วก็เรียกใช้ use state นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น string เปล่านะครับ โอเค จากนั้นผมจะมีการใช้ use effect นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้เป็น async นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า response ขึ้นมานะครับ เราก็จะมีการใช้ await แล้วก็ fetch นะครับ ผมจะ fetch มาจาก https://json placeholder.typicode.com นะครับ /users นะครับ ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ หลังจากเรา fetch มาปุ๊บ ผมก็จะสร้างตัวแปร data ขึ้นมา await นะครับ ดึง response มาทำการแปลงเป็น JavaScript object นะครับ แล้วผมก็จะทำการอัปเดตนะครับ ก็จะดึงฟังก์ชัน data มาเรียกใช้นะครับ ส่งตัวแปร data ไปนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ เราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงที่หน้าเว็บใช่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจริงๆเนี่ยผมจะต้องมีการใช้json.stringify นะครับ ในการแปลงให้มันเป็น string นะครับ ผมก็จะส่ง data ไปกำหนดเป็น no นะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มแท็บด้วยbackslash t นะครับ โอเค จากนั้นก็มาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแสดงข้อมูลนะ ก็คือผมจะมี tag pre นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลจาก state data มาแสดงกด save โอเค เห็นไหมฮะ ข้อมูลมาทันทีเลยนะครับทุกคน ลองลบออกดู ปึ๊บ ก็หายไปทันทีเลยนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับ ผมจะพามาดูในเรื่องของการ build นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ package.json file นะครับ ในการที่เราจะ build แล้วก็ทำการอัปโหลดขึ้น production เนี่ย ก็จะใช้เป็นคำสั่งนี้ครับ npm run build นั่นเองนะครับผมตามนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะบวก terminal ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ผมจะหยุดเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับ แล้วผมจะใช้คำสั่งนะฮะ npm run build ในการ build แล้วผมจะอัพขึ้น production นะครับ enter ไป โอเคครับทุกคนก็จะเห็นว่า build เร็วมากๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ building for production นะครับ ก็จะมีพวก static asset ของเราตามนี้นะครับ ทีนี้พอเรา build เสร็จเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีเป็นโฟลเดอร์ dist นะครับ ข้างในโฟลเดอร์ dist นี้ก็จะมีพวกโฟลเดอร์พวกไฟล์ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นลองมาอัปโหลดดูนะครับ ผมจะอัปโหลดขึ้นไปที่ Netlify แล้วกันนะครับ โอเค ทุกคนก็มาที่ site นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะลากนะครับตัวโฟลเดอร์ dist นะฮะลงมาตามนี้เลยนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลองคลิกเข้ามาดูปึ๊บ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับนะฮะแอปของเราที่ทำการสร้างด้วย ViteJS นั่นเองนะครับ ก็รวดเร็วมากนะ ตามที่ผมได้ให้ทุกคนดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบแบบเบื้องต้นนะครับ จริงๆก็มันมีอะไรอีกเยอะแยะเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้มาพาดูนะ เพราะว่ามันก็เนี่ยครับตามนี้เลย หรือใครจะไปลองเล่นดูก็ได้นะครับ เข้ามาที่ Website ของเขาได้เลยนะครับ ก็มาไล่อ่านตาม document ได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้า Vite นะครับ ซึ่งเป็น build tool นะครับที่เราสามารถใช้กับโปรเจกต์ของเราได้หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vue เป็น React นั่นเองนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้งานดูนะครับ จะเห็นได้ว่าการ start project นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ hot reload เนี่ยทำได้เร็วมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ create React App เนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า Vite เนี่ยกินขาดเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ